ข่าวคราวนี้นะคะน้องคริสค่ะเขาบอกว่าวงการนะคะละครเวทีเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยหาทางออกรัชดาลัยเธียเตอร์ไม่ได้เพราะว่าอะไรปะพอเข้าไปแล้วชอบรักนะคะและขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติมากที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนน่ารักแล้วก็คิดถึงทุกคนยังแอบบอกพี่บอยเลยว่าเพิ่มรอบได้นะครับแล้วก็อึ้งนะคุณค่ะว่านะคะมีอยู่วันหนึ่งนะคะพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตของเราแอบไปดูละครเวทีด้วยเขาบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเปรียบเป็นเหมือนพ่อของเด็กแกรมมี่ทุกคน
ค่ะ เออ อืม <laughs> อืม อ่า อ่า
และที่สำคัญนะคะเขาเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนะคะไปช่วยเหลือคนที่เกิดอุบัติเหตุจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องคริสกันเลยค่ะ
มันเหมือนผมยังหาทางออกไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืมอืม
ช่วยบอกผมทีว่าทางออกจากรัชดาลัยอยู่ตรงไหน
อืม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 
ครับผมมีความสุขมากๆครับ
อืมอืมเลยนะละครเวที
ขอบคุณพี่บอยถกลมากๆที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
อืม
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้มาเจอ ทีมงานที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้เจอกับพี่น้องนักแสดงแม้กระทั่งอองซอม ที่ดีที่น่ารักขนาดนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
ที่น่ารักแล้วมันประทับใจมากจ
อืม
นยังคิดถึงอยู่ทั้งวันอยู่เลยอะไรเงี้ยครับโอ้โหช่วงนี้กรุ๊ปลั่นมากอะไรเงี้ยครับเอา
อืมอืม อืมอืมเก่ง
ขอเจออีกบ่อยๆได้ไหม
เธอมีคิวเหรอ
มีเอาไม่มีก็จะมีจะเคลียร์เลย
เออ เออ
ครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกอ่ะผมก็อยากเล่นอีกเรื่อยๆเลยนะเราสนิทกันครับ พี่การเป็นพี่ที่น่ารักมากๆผมขอบอกเลยคือพี่ตั้มกับพี่โดมเนี่ยเขาจะเป็นพี่ที่น่ารักในการที่ดูแลเรา
เออ
คอยอยู่เป็นเพื่อนเราคอยฮีลใจเราคอยให้กำลังใจเรา ส่วนพี่กันเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้นแหละแต่เขาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นแหละไม่ใช่เป็นแบบที่คอยช่วยฮีลใจเราคอยช่วยดูแลเราเป็นเหมือนอย่างพี่ตั้มพี่โดมเลยแต่เขาจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง
แบบไหนแบบไหน อ๋อ เออ
เขาเป็นแบบอย่าง ที่สุดยอดมากผมไม่อวยนะหมั่นไส้อยู่แล้วไม่อวยหรอกคุณกานภัทรเนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่นัดกันไว้ในบทมันไม่มีหรอกมันก็นัดกันแหละใช่ครับแต่ว่ารอบสุดท้ายไงผมก็เอาคืนเขามีผายปอดด้วยอึ้งครับ
อืม อ่า
ไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะมาเลยใช่ครับแล้วก็
อืม
เขาเป็นเหมือนพ่อของเด็กแกรมมี่อยู่แล้วอ่ะเพราะผมเป็นเด็กแกรมมี่ไงเพราะฉะนั้นเราก็แบบเห็นเขาอยู่ใกล้ๆเขาก็
เออเออเออ เออ
impress เราเหมือนได้รับพลังตลอดนะครับ
เออเออ
ผมแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการช่วยเหลือนั้นนะครับ
อืมอืม อืม
คือผมก็รีบลงไปแหละเพื่อที่หนึ่งเลยคือรถข้างหลังเนี่ยเป็นรถผมพอดี
อืม
เขาจะได้ไม่ต้องกดดัน
อ่า
คือเดินไปบอกว่าไม่ชิวๆชิวๆไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรมากรถอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยผมเองอะไรเงี้ยสบายๆครับแล้วก็เราพยายามที่อยากจะช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังสตาร์ทอยู่
อืมอืม อืม
ผมก็เลยโดน
บิด
พี่พลเมืองดีอีกคนพี่พลเมืองดีคนหนึ่งตีมือบอกน้องอย่าพึ่งเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์พุ่งเดี๋ยวบาดเจ็บกว่าเดิมอ่ะไม่ได้ช่วยแล้วนะเหมือนจะช่วยไม่ได้ช่วยแล้วนะ
เออ อืม อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บพอเขาขึ้นมาได้เราก็จะจูงเขาไปหลบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมตื่นเต้นไงไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วเคยเจอกับตัวด้วยผมตื่นเต้นมากผมก็จูงเขาแล้วเดินเดินเร็วไปหน่อยพี่คนเจ็บก็เดินช้าๆหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
ผมไม่มีประโยชน์เลยเอาจริงๆใช่ครับแต่ก็นั่นแหละครับแค่อยากให้รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วคอยแบบช่วยอ่ะเหมือนเรามาอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะถูกต้องครับก็จริงขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยพี่ผู้หญิงคนนั้นด้วยครับแล้วก็ ผมว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังกันหน่อยครับ
เห็นไหมเขาบอกวงการนี้เข้าแล้วออกยากละครเวทีมันต้องใช้เวลาซ้อม
เอ็นดู อืม จริงคุณแม่
แล้วมันต้องอยู่กันเป็นครอบครัวจังหวะรับส่งการท่องบทแล้วมันจะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะเหมือนครอบครัว
อืม จริงจริง
ก็เลยมีความผูกพันไงพอยิ่งไปเล่นน่ะเวลาเราไปอยู่หน้าเวทีอ่ะตอนคนปรบมือให้อ่ะมันจะแบบ
อืม เนาะมันปริ่มใจ
หัวใจเรามันจะพองโต
ฟู
จริงๆพองโตจริงๆนะคะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์การเล่นละครเวทีบ่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรารู้สึกเลยว่ามันมีความสุขจริงๆ
ใช่ค่ะ อืม
นะคะ
หนูก็เคยไปดูคุณแม่แต่แบบเรารู้สึกเลยว่าแบบว่าพี่บอยเขาทำดีจริงอะดีจริงๆก็ต้องให้เขาเนาะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้เอ็นดูมากเลยที่แบบไปช่วยแล้วก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะคิดอันนั้นหา
เออ อืม จริง ค่ะ ตั้งใจไงตั้งใจแต่ว่าอาจจะไม่มีความรู้ไงพอดีพี่มอเตอร์ไซค์อีกคนนึงเขาอาจจะเป็นแบบว่ากู้ภัยหรือเปล่าหรือว่ามีความรู้พว่กนั้น
เออ เนาะ อืม ใช่ อาจจะใช ใช่เออ <laughs>
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะอ่ะ